สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็พบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะ ทุกท่านค่ะให้รอดูเลขเด่นประจำวัน เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคน เรามาดูวันที่สองก่อนนะคะ พี่น้องขาเข่าหรือหลุดค่ะพี่น้อง วันที่สองนะคะ ทุกท่านจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายเก้าและแปดพี่น้องเอ้ยควรเอ้ยมาเดินนะคะ ทุกคนตัวเด่นวันนี้ใจสี่ตัวเข้าหมดพี่น้อง ประวัติศาสตร์ของใจนะคะ ทุกคนค่ะ แม่นใจซื่อใจดีใจได้พี่น้องใจเล่นไม่เป็นนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ ทุกคน จะให้เด่นสองและหนึ่งบนมาสามสองศูนย์ล่างหนึ่งหนึ่งค่ะทุกคน เด่นมาสองเข้าคู่สองศูนย์คู่หนึ่งหนึ่งใจไม่ได้จับให้นะคะ ทุกคน รอบบ่ายจะให้เก้าและแปดบนมาแปดเก้าหนึ่งล่างแปดสองนะคะ ทุกคนวันนี้เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพี่น้อง แล้วก็แปดมาอีกหนึ่งคู่นะคะ ทุกคนแปดสองสองแปดคู่ตัวเด่นมาสองคู่เลยนะคะ ทุกคนสำหรับรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันสามกับแปดวันนี้เข้าไหม สามมาหลักร้อยค่ะพี่น้องสามสองศูนย์แล้วก็แปดมาหลักร้อยแปดเก้าหนึ่งค่ะทุกคน บางท่านก็น่าจะได้น่าจะได้กันทุกคนนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นต่อวันที่สามนะคะ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พี่น้องคะโชคดีซื้อมือเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรให้ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนขอแค่มีกำลังใจมาส่งให้กัน มารับชมใจใจก็มีความสุขแล้วนะคะ ทุกคนใจอยากให้ทุกคนมีกินมีใช้กันทุกคนเนาะพี่น้องแต่ว่าได้แล้วใจขอให้ทุกท่านหยุดนะคะ ทุกคนวันใหม่ค่อยเอาใหม่นะคะ ทุกคนพอได้คากับเขากับพอเด้อพี่น้องเด้อ หวังรวยไม่ได้นะคะ ทุกคนสำหรับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูตอนที่สามนะคะ วันที่สามนะคะ ทุกท่านจะให้เด่นหกและห้านะคะ รอบเช้ามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะหกเจ็ด หกหก หกเก้า หกสี่ หกสอง หกศูนย์ค่ะ ห้านะคะห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งค่ะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะวันนี้นะคะทุกท่านค่ะหกเบิ้ลเนาะพี่น้องสีมาเลขเบิ้ลบ่เนาะเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่วันนี้วันพุธนะคะทุกท่านไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเบิ้ลคู่ก็จะมีแต่เบิ้ลหกหกนะคะพี่น้องคะ มาดูค่ะเจ็ดนะคะเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสองค่ะหกนะคะหกหก หกห้า หกเก้า หกสี่ หกหนึ่ง หกแปดค่ะทุกท่านนี่คือ คู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะหกห้าเจ็ดหก หกเจ็ดหกหกห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ดหกเจ็ดห้า หกหกหกห้านะคะทุกท่าน นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะชอบคู่ไหนให้ เอฟ ซี ทุกท่านไปกับทุกคู่นะคะทีนี้เรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกคนสำหรับ เลขสี่และเลขเก้านี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน เรามาดูนะคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นแยกอยู่ที่หกและห้านะคะเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นหกสี่หกเก้าวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน ห้าค่ะห้าสี่ห้าเก้า เจ็ดกับหกรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าเป็นเจ็ดสี่เจ็ดเก้า หกค่ะหกสี่หกเก้าประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะชอบคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะคุณขาสามารถเลือกได้เลยนะคะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะพี่น้องหรือว่าใครมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคน แล้วแต่ดวงของแต่ละท่านนะคะทุกคนทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสู่ผู้จุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ